มีหลักฐานโผล่มาจากในอดีตครับว่า Apple เคยคิดที่จะทำ iPhone Nano ตั้งแต่สมัยสตีฟ จ็อบส์ยังอยู่ โอ้โห คุณผู้ชมครับ อันนี้มันเป็นเรื่องเก่า แต่ว่าหลักฐานมันเพิ่งโผล่ออกมา ตอนที่ Apple เนี่ยเขาไปมีคดีฟ้องร้องกับค่าย Epic Game ที่ไปเก็บเงิน In-App Purchase เองนะให้คนไปซื้อ In-App Purchase หรือไปซื้อกาชาในเกมแทนโดยตรงกับ Epic ได้ ก็เลย Apple ก็ไปฟ้อง ในขณะที่ฟ้องแล้วขึ้นศาลกันเนี่ย มันก็จะมีหลักฐานที่เคยพูดคุยกันตั้งแต่สมัยก่อน มันย้อนไปตั้งแต่สมัยสตีฟ จ็อบส์ยังมีชีวิตอยู่ครับนะฮะ หลักฐานนี้เป็นอีเมลส่งมาจากสตีฟ จ็อบส์เมื่อปี 2010 น่าจะเป็นช่วงที่เขาใกล้เสียชีวิตแล้วนะครับ เป็นหัวข้อการประชุมและกลยุทธ์ในปี 2011 ของบริษัท Apple นะฮะ เป็นแผนงานของเขาเลย เขาบอกว่า มีหัวข้อหนึ่งเขียนว่าแผนงานของ iPhone Nano iPhone Nano ตอนยุคปี 2010 เนี่ย ตอนนั้นเป็น iPhone 4 ซึ่ง iPhone 4 เนี่ย หน้าจอเล็กมากนะ จำไม่ได้ว่า iPhone 4 หน้าจอเท่าไหร่ แต่ประมาณนี้หน้าจอไม่ใหญ่อะหน้าจอเล็กอะแล้ว iPhone Nano ของ Steve Jobs มันจะหน้าจอขนาดไหน คือในปีเดียวกันเนี่ย ก็มี iPod Nano Gen 6 ออกมา ซึ่งทุกคนเขาก็ลงความเห็นกันที่หลังจากเห็นหลักฐานชิ้นนี้ก็บอกว่าคำว่า Nano น่าจะมาจากสตีฟ จ็อบส์แน่ๆ แล้วก็มีดีไซน์เบื้องต้นอยู่ในอีเมลนั้นนะ แต่ไม่มีการเปิดเผยภาพนะ ซึ่ง นำเสนอโดยโจนาธานไอฟ์ก็คือผู้ที่ออกแบบ iPhone นั่นเองนะครับ ก็คือสตีฟ จ็อบส์ไปสั่งโจนาธานไอฟ์ว่า เฮ้ย ออกแบบ iPhone Nano แล้วเอามานำเสนอในที่ประชุม นี่โอ้ยโชคดีมากๆที่ iPhone Nano เนี่ยคือสตีฟ จ็อบส์เสียชีวิตก่อน เอ้ยผมใช้คำว่าโชคดีไม่ได้ขออภัยขอโทษ โชคดีของบริษัท Apple ที่ไม่ทันได้ออก iPhone Nano เพราะว่าสตีฟ จ็อบส์เสียชีวิตก่อน ในอีเมลเนี่ยยังมีอีกนะ ยังบอกว่ามี iPod Super Nano ด้วย หลังจากมี iPod Nano ออกมาแล้ว Gen 6 ก็ยังมี iPod Super Nano ออกมาอีก ก็ไม่ได้ออกอีกเช่นกันนะครับ เพราะว่าการเสียชีวิตของสตีฟ จ็อบส์ไปก่อน น่าสนใจตรงที่ว่าถ้าสมัยนั้นสตีฟ จ็อบส์ยังมีชีวิตอยู่แล้วออกมาเป็น iPhone Nano หน้าจอมันจะเล็กขนาดไหนอะตัวมันจะเล็กแค่ไหนอะมันจะเป็นแบบว่าโทรศัพท์จิ๋วเหมือนที่ทุกวันนี้เราทำโนเกียปุ่มกดจิ๋วๆที่เห็นว่าชาวบ้านเขาชอบใช้กันน่ะเป็นเครื่องเล็กๆ มันน่าจะเป็นทรงนั้นนะ น่ารักมากๆนะครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วถูกเปิดเผยในปัจจุบัน เพราะว่ามีอีเมลฉบับนั้นมายืนยันกันอยู่ในชั้นศาลนั่นเองครับ ต่อเลยนิดนึงก็คือช่วงนี้ก็ใกล้เดือนกันยาแล้วนะครับ อังคารที่ 2 ของกันยา ผมเปิดปฏิทินให้นิดนึงว่า iPhone 13 ถ้า Apple ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการเปิดตัวนะครับ ถ้าปีนี้เป็นรอบปกติ iPhone 13 ปีนี้นะครับ ถ้าไม่เปิดวันที่ 7 กันยายน ก็ 14 กันยายน ผมเดาไว้ 2 อันนี้ ขึ้นอยู่กับว่าวันที่ 1 กันยาที่จะถึงเนี่ย ถ้ามีบัตรเชิญจาก Apple ออกมาก็คือ 7 แน่นอน แต่ถ้าเข้าวันที่ 1 ไปแล้วไม่มีบัตรเชิญมานะครับ รอจนกระทั่ง 4-5 ทุ่ม ไม่มีบัตรเชิญมาก็ 14 กันยาแน่นอน นี่นะครับ ก็รอดูกันต่อไปครับ ปีนี้โอ้โหข่าวลือเยอะมากนะ iPhone 13 ก็เป็นอย่างรูปที่เห็นกัน แล้วก็เห็นกันบอกว่าจะมี iPad mini Gen 6 มาสักที สาธุ มาสักทีเถอะ รอซื้อมาเกือบ 10 ปีแล้ว <laughs> ไม่มาสักที อยากได้มากเลย iPad mini นะฮะ ขอให้มาเถอะ ส่วน MacBook Pro 14 MacBook Pro 16 ที่เป็น M1X นะครับ กับ Mac mini ตัวใหม่ที่เป็น M1X ก็คาดว่าจะมา แต่ผมเชื่อว่าอันนั้นน่าจะมาเดือนตุลา เพราะตุลาจะมี Special Event อีก วันที่เปิด iPhone เนี่ย อย่างมากเลยนะ ก็มี iPad mini ผมว่าไม่ควรจะมีอะไรไปมากกว่านี้ อ่ะ รอดูกันครับ ใกล้วันของ Apple แล้วในเดือนกันยายนนี้ครับ
ล้ำหน้าโชว์